สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุยไปถักไป อี พี แปดละ แป๊บๆนะคะ บางคนไม่เคยเจอ อยู่ๆก็มาเปิดเจอช่องครูแล้วก็ เอ่อ งงว่าตกลงช่องนี้ทำอะไร จริงๆแล้วอะนะคะ ช่องครูเนี่ยเป็นช่องที่สอนงานถัก อ่ะ เป็นช่องที่สอนงานถักนะคะ จากเข็มโครเชต์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าเป็นหมวก เป็นผ้าพันคอ ก็จะมีจะมีหลายเอ่อหลายรูปแบบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวีโอสอนถักซะมากกว่า พอถักไปถักมาก็จะมีคำถามหลายๆคำถาม เหตุผลอีกประการแรกก็คือว่าครูเริ่มว่าง เริ่มว่างแล้วทีนี้ YouTube เขาก็เอ่อประมาณว่าให้ขายของได้ ก็ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆก็เลยทำเป็น playlist คุยคุยกัน แล้วก็ขายของไปด้วย อ่ะสำลักน้ำลายตัวเอง <laughs> นะคะ ก็เลยกลายเป็น playlist นี้ playlist อะไรนะ คือครูจะมีสองสาม playlist นะนะคะ ถ้าสมมติจะใครใครจะถักนะ ถ้าใครจะเรียนงานถักก็ดูหัวข้อมันนิดนึง ถ้าเป็นเอ่อถักเสื้อครูก็จะบอกว่าสอนถักเสื้อเนาะ อันนั้นก็จะเป็นเนื้อหาในเรื่องของการถักล้วนๆนะคะ หรือไม่งั้นก็สอนถักหมวกสอนถักผ้าพันคอ อันนั้นจะมีเนื้อหาในเรื่องของการสอนล้วนๆเลย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นหัวข้อที่ขึ้นว่าคุยไปถักไป อันนี้ก็จะไม่ได้สาระอะไรนะคะ ก็จะมามาลักษณะว่ามาคุยกันมากกว่านะคะ หรือว่าบางคนมีคำถาม ครูก็จะเอาคำถามนะมาทำเป็นวีโอคุยกับพวกเรานะคะ ก็อย่างหลายๆ วีโอที่ครูได้ลงไปแล้วที่คุยไปถักไปอะนะคะ ก็จะมีคำถามจากเพื่อนๆ คำถามจาก เอฟ ซี คำถามจากหลายๆคนครูก็เอามาทำเป็นวีโออธิบาย เพราะบางครั้งเวลาถามคำถามมาในคอมเมนต์นะคะ ครูไม่สามารถที่จะอธิบายได้เนาะ แต่ก็ขอให้ตั้งคำถามมา ครูจะได้อัดเป็นวีโอให้นะคะ ถ้าครูรู้นะ เพราะว่าครูก็ไม่ได้เก่งไปหมดทุกอย่าง ครูก็ไม่ได้เก่งนะคะ ต้องยอมรับตรงๆว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งเพียงแต่ชอบ ถามว่าเริ่มถักตั้งแต่ตอนไหน เริ่มถักตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆประถมมั้ง เมื่อก่อนมันจะ เมื่อก่อนถ้าสมมติว่าเป็นคนรุ่นครูนะ อายุหกสิบกว่าเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ก็จะมีเรียนถัก จะมีเรียนงานบ้าน จะมีเรียนแม้กระทั่งถูบ้าน จะมีเรียนแม้กระทั่งทำ เอ่อ จะพูดว่าไงอ่ะ สอนแม้กระทั่งเย็บผ้าอนามัยใช้อ่ะ สมัยก่อนนะ อันนี้ครูจะโดนแบนหรือเปล่าเนี่ย แต่แต่มันคือเรื่องจริงนะคะ สอนสอนให้เอ่อทำผ้าอนามัยใช้ เพราะว่าสมัยก่อนเมื่อประมาณสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีที่แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบมีมีเอ่อวิวัฒนาการมันไม่ก็ไม่ได้มีความสะดวกสบาย เอ่อ เหมือนตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีหลายๆรูปแบบให้เลือกใช้เลือกสรรหา เดี๋ยวคนจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมครูจดจดจ้องจ้อง คือเวลาคุยด้วย เวลาคุยด้วยแล้วก็ทำด้วยอ่ะ บางครั้งนึกว่าตัวเองเก่งไง นึกว่าตัวเองแบบจะคุยไปแล้วก็ถักไปด้วยได้แบบลื่นๆนะคะ แต่ด้วยความที่แบบพอมาทำจริงๆอ่ะ มันก็มีสะดุดเหมือนกันนะ คนอายุหกสิบกว่า <laughs> ก็ก็ บางครั้งพอคุยคุยไป เฮ้ย มันลงตรงไหนวะ อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ นะคะ เล่าต่อ เล่าต่อ ครูก็เลย เอ่อ มาทำช่อง เหตุผลของการทำช่องครั้งแรกก็ไม่ได้ ไม่ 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 ไม่ได้คิดว่าจะ เอ่อ อะไรมากมายกับช่องนะคะ คิดว่าเฮ้ยเรามาลงงานถักของเรา เผื่อว่ามีเพื่อนๆ เผื่อว่ามีใครสนใจ เอาสักร้อยคน สองร้อยคนก็ยังดี คิดในใจว่าสมัยนี้จะมีคนชอบเหมือนเราไหมนะ ชอบถักเสื้อ ชอบถักกระเป๋า ชอบถักหมวก อะไรประมาณเนี้ย จะมีคนชอบเหมือน เหมือนกันกับเราหรือเปล่านะ ก็ ถักไปด้วย แล้วก็ลงใน YouTube ด้วยนะคะ สมัยก่อน ครูทำ YouTube นี่มาประมาณปีนี้จะปีที่หกนะ เอ่อ เดือนพฤศจิกา เออ เดือนนี้ประมาณวันที่สิบเจ็ดสิ จะเข้าปีที่หก นะคะ จะเข้าปีที่หก ก็พอหลังๆมาก็ เอ่อ YouTube เขาบอกว่าตอนนี้นะขายของได้แล้วนะใน YouTube เนี่ย นะคะ ก็ถ้าขายของนี่ก็ เอ่อ ครูไม่ได้ขายเองนะ ครูแค่แนะนำเฉยๆ แล้วเวลาคุณกดลิงก์เข้าไป มันก็จะไปอยู่ใน Shopee แพลตฟอร์มของ Shopee นะคะ เราก็สามารถเลือกหาซื้อได้ตามใจชอบ แล้วก็มี Shopee การันตี ไม่ต้องเป็นห่วงว่า เฮ้ย เอ่อ เวลา เอ่อ ซื้อไปสั่งซื้อไปแล้วจะโดนหลอกหรือจะโดนอะไรหรือเปล่า เพราะว่า Shopee เขาเป็นแพลตฟอร์มที่ ที่ใหญ่อยู่แล้วนะคะ เชื่อถือได้ อ่ะ ครูก็ถือโอกาสคุยไปแล้วก็ปักตะกร้าไป เผื่อครูอยากจะขายอะไรไง ครูก็อยากเป็นแม่ค้า อยากมีรายได้ด้วยอะไรประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าใคร เอ่อ เอ่อ อะไรสนใจสินค้าก็สามารถ เอ่อ จิ้มลงไปในตะกร้าที่ ที่ครูปักไว้ให้ได้นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะตลาดออนไลน์เนี่ยเป็นตลาดที่ มีอิทธิพลมากมากเลย สมัยก่อนเวลาเราจะไปหาซื้อของที่ไหนนะคะเราก็จะต้องไปที่ตลาด พอวิวัฒนาการขึ้นมาหน่อยเราก็จะต้องไปที่ห้างใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะเรารู้เราดูว่าเราอยากจะซื้ออะไรเราก็จิ้มซื้อ จ่ายเงินผ่านตามระบบนะคะเดี๋ยวของก็มาส่งถึงบ้าน ฉะนั้นว่าสื่อออนไลน์เดี๋ยวนี้ สำคัญ บางคนบอกว่าทำไม่เป็นถ้าสมมติว่าทำไม่เป็นก็ต้อง มันก็ต้องหัดนะ ถามว่ามันจำเป็นไหม ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็มีส่วนจำเป็นในชีวิตของเรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนาะ หรือว่าไงอ่ะ หรือว่ายังเดินไปซื้อของที่ตลาดเหมือนเดิม พกเงินสดเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ครูกำลังจะทำหูกระเป๋า อ่ะอันนี้ก็มีสอนนะคะทำหูกระเป๋าตัวนี้ แล้วเดี๋ยววิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงอ่าวิดีโอเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวจะลงสอนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงตอนนี้ลงอย่างเดียวก็คือลงเอ่อทำดอก ทำดอกมานี่ อ่ะลงทำดอกไป อ่ะทีนี้นะคะวิดีโอนี้ครูก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการสร้างแบรนด์ ไหนๆก็พูดถึงในเรื่องของโลกออนไลน์แล้ว ถ้าสมมติว่าใครเล่นไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนๆเนาะถ้าสมมติว่าเราเล่นโดยที่ไม่ไม่ซีเรียสนะเล่นแบบ เล่นแบบเออสนุกสนานอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่ซีเรียสในการที่เราจะสร้างแพลตฟอร์มหรือสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แต่ถ้าสมมติว่าบางคนเล่นแล้วต้องการที่จะมีรายได้อย่างที่หลายๆคน อย่างที่เพื่อนๆเรามีรายได้บนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการขายของไม่ว่าจะเป็นการ ออสอน ไม่ว่าจะเป็นการเป็นโค้ชเป็นครูในเรื่องอื่นๆนะคะมันก็จะมีวิธีการสร้างแบรนด์ได้สองแบบ แบบแรกก็คือเราสร้างแบรนด์จากตัวเราเองนะคะอันนี้พอเวลาเราสร้างแบรนด์จากตัวเราเองรายได้ที่เราจะได้มาก็คือการเป็นโค้ชเป็นครู เอ่อการเป็นโค้ชเป็นครูนี่จะต้องแบบ เก่งในเรื่องของของวิชาการวิชาการก็เหมือนเอ่อก็หมายถึงในเรื่องของการ เอ่อสร้างสื่อออนไลน์การ เอ่อสอน ทำออนไลน์อะไรประมาณนี้การอยู่หน้ากล้องการโพสต์สินค้าการถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เราก็จะมีรายได้จากการที่ เอ่อเราสร้างแบรนด์ด้วยตัวเราเองเนาะให้เขาเชื่อถือ อ่ะอันที่สองก็คือว่าแบรนด์มาจากสินค้า แบรนด์มาจากสินค้าก็คือว่าสินค้ามันจะสร้างแบรนด์ของมันเองนะคะใครๆก็ขายได้ว่างั้นเถอะถ้าเป็นสินค้าตัวที่ มันมีแบรนด์ที่ฮิตติดตลาดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่าครูพูดถูกหรือเปล่าแต่ความรู้สึกครูเป็นอย่างนั้นนะ นะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะมาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์เนาะ มันก็จะต้องมีการสร้างแบรนด์จากตัวเราเอง แล้วก็หรืออาจจะเป็นเอาแบรนด์สินค้าที่มันดังๆอยู่แล้วนะคะ มาขาย อืม งงไหม อ่ะ ถักไปถักมาก็ได้แค่นี้ละ เช่นวันนี้นะคะ วันนี้ครูก็จะมาแนะนำไอ้ยาสระผม สามารถกดซื้อสั่งซื้อได้นะ นะคะ มันก็เป็นยาสระผมที่เราใช้ปกติสมัยก่อนซันซิลนะคะ มันก็ยังอยู่ยงคงกระพันนี่ จนมาถึงรุ่นเรา ซึ่งอายุมากแล้ว สมัยก่อนยี่ห้อนี้ครูจำได้ว่าตั้งแต่แบบสมัยครูเด็กๆนะ หรือว่าใครพอจะมีความรู้ว่ามันเพิ่งเกิด มันเพิ่งเกิดเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว แต่เท่าที่ครูรู้อะครูจำ เอ่อ จำได้อะ จำความได้ จำความได้มันจะเด็กเกินไปไหม <laughs> พอ พอเริ่มจะแบบสิบ สิบเอ็ดขวบ พอเริ่มจะเออแม่บอกว่าไปซื้อซันซิลไปซื้อยาสระผมทีซิอะไรประมาณเนี้ย ก็เห็นยี่ห้อนี้แล้วนะคะ อ่ะ ก็จะคุ้นเคย คุ้นเคยกับคนรุ่นเก่าๆ แล้วจะบอกนะ เวลาไปซื้อนะ เวลาไปซื้อของนะ ถ้าเป็นรุ่นเรานะคะ กรุณาเอาแว่นไปด้วย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเจอกับตัวเอง พอซื้อไอ้เนี่ย อันนี้คือยาสระผม แล้วมันแพ็คนะคะ มัน มัน มันแพ็คคู่ เราก็เข้าใจว่าเป็นยาสระผม อันนึงเป็นยานวดอันนึง ที่ไหนได้มันเป็นยาสระผมสองเฉยเลย <laughs> ฉะนั้นดูดีๆนะคะ ดูดีๆว่าเวลา เอ่อ เขาแพ็คเนี่ย เขาแพ็คยาสระผมขวดหนึ่ง ยานวดขวดหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าแพ็ค เอ่อ ยาสระผมคู่หนึ่งอะไรประมาณประมาณนี้ หรือว่ายานวดคู่หนึ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็ดูดีๆนะคะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เผื่อถ้าใครสนใจนะ ครูปักตะกร้าทิ้งไว้ให้ แล้วก็จะพยายามเร่งไอ้ตัวเนี้ย เร่งกระเป๋าเนาะ จะพยายามเร่งกระเป๋าเพื่อที่จะมา เอ่อ แบ่งปันนะคะ วิธีทำกระเป๋าตัวนี้ให้เสร็จเร็วๆ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีแบบคอมเมนต์อะไรนะคะ พูดคุยในเรื่องของ ของประสบการณ์ หรือพูดคุยในเรื่องของความรู้ หรืออะไรจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ลงมาข้างใต้ได้นะคะ แล้วยังไงกระเป๋าใบนี้จะพยายามทำให้เสร็จเร็วๆ อ่ะ นะคะ อันนี้คุณใช้เชือกฟอกนะ นะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ